กะสวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะ กับบ่าว Hin Channel นะครับ มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดแต่เช้าแต่เช้านะครับเนาะ มื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็สิฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าออกมาย้านบ่ทันนะครับ ย้านมันสวยนะครับเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง ย่างเข้ามาก็พ้อเห็ดเลยนะครับ เห็ดเขาไข่ ดอกงามๆ เลยพี่น้องเบิ่ง นี่ เป็นเห็ดเขาไข่เขียวนะครับเนาะ ดอกกำลังงามๆ เลยนะครับเนาะ บ่ทันเฒ่านะครับนี่ ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง อีกดอกหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเขาไข่ดอกจูมนะครับ ตอนนี้เนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ ดอกพอจุ่มๆ นะครับนี่ โอ้ ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกเขา นี่
ใหญ่ๆ นะครับเนาะ
ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เป็นเกิดใกล้กันเลยนะครับเนาะ สามสี่ดอกนะครับนี่ สิคอยเอาทีละดอกนะครับเนาะ ดอกพวงงามๆ นะครับ นี่กำลังบานเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างใต้ๆ กันเนี่ยเป็นดอกจูมเนาะพี่น้อง นี่เห็ดเขาไข่เนาะครับ ช่วงนี้ดินก็สิแห้งแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนถิ่มช่วงมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังงามๆ เนาะ คันปล่อยไว้ก็สิบ่ฮอดมื้อแลงก็สิบานแล้วครับเนาะ นี่เราก็ต้องเก็บเอานะครับเนาะ เพราะว่าบ่าว Hin Channel ก็บ่ได้เข้ามาอีกแล้วเนาะ คือเข้ามาคือสิบ่ฮอดหม่องเก่านะครับ วันนี้อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ดอกงามอีหลี เบิ่ง เบิ่ง จูมเห็ด เขาอยากเกิดแฮงอีหลีเด้ครับนี่ ขนาดดินแห้งปานนี้ยังเกิดอยู่นะครับเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ดจูม เห็ดเขาไข่จูมบักอย่างใหญ่เลย ถ้าเป็นดอกบานนี่ดอกใหญ่เลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งเนาะ เกิดอยู่ใต้ง่าไม้เนาะครับนี่ โอ้ เบิ่ง เห็ดเขาไข่เนาะครับ นี่ ดอกใหญ่คัก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ คักคักพี่น้อง นี่ เบิ่งโลด เห็ดเขาไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดเขาไข่ เอาไปเฮ็ดน้ำพริกเนาะครับเนาะ แซ่บแท้เด้พี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง
อันนี้เป็นดอกจุ่มของเขานะครับ
จุ่มกำลังงามๆ เลย นี่ โอ้ย ดอก ได้มีแต่จั่งซี้นี่พี่น้องเอ้ย เอาไปจี่ป่นนี่แซ่บแท้เด้พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งที่เด็ดเลย ดอกนี้ดอกเดียวป่นอิ่มเลยพี่น้อง มันแม่นเห็ดอยู่บ่ล่ะนี่ มันบ่แม่นจานข้าวบ่ครับนี่ ใหญ่คักเนาะ โอ้ย ว่ามันจานพาข้าว เห็ดดอกนี่ ใหญ่คักพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ว่ามันจานใส่ข้าวนะครับ ดอกงามพร้อม ใหญ่พร้อม บ่ทันเฒ่าเลยครับนี่ กำลังงามๆ เลย สมบูรณ์แฮงครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งเกิดอยู่ใกล้ๆ กัน เบ้าพี่น้อง สองดอกนี่เหลือกินแล้วครับ เห็ดตะไคเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งพี่น้อง ดอกยังใหญ่เลย โอ้ ค่อยๆ เฮ็ดก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันหักมา มันสิยากเนาะ นี่ ดอกยังใหญ่เลย เห็ดตะไค โอ้ย สองดอกนี่ป่นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนี่ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะ อันนี้ดอกบ่งามปานใดเนาะครับเนาะ นี่ มันแห้งเนาะครับเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ดินมันก็แห้ง ฝนมันถิ่มช่วงแล้ว นี่นะครับ โอ้ ดอกเห็ดกำลังงามๆ เนาะ นี่ เห็ดเขาไข่เขียวนะครับ นี่ ก็สรุปยอดเลยนะครับเนาะ มื้อนี้ไปเก็บมาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ บ่าว Hin Channel ก็คือสิต้องล้างแบบจนเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะครับเนาะ บ่าว Hin Channel สิพาไปเก็บเห็ดอีกรอบหน้าอยู่ไสก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ